อย่างกรณีเราชนะที่กำลังกำลังสร้างความปั่นป่วนกันรอบใหม่เนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็คือแบ่งเป็นสามกลุ่ม กลุ่มที่ถือบัตรกลุ่มหนึ่งละสิบสามกว่าล้านคน แล้วยังมีกลุ่มที่ลงทะเบียนอยู่ในคนละครึ่งอยู่ในเที่ยวด้วยกันอันนี้ก็ได้สิทธิ์ไปนะครับแล้วคนที่ไม่เคยลงทะเบียนเลยเนี่ยก็ต้องไปลงทะเบียนนะครับ
ครับ ครับ
แล้วการจ่ายเงินเท่าที่เท่าที่ได้รับการบอกกล่าวกันมาเนี่ยกลุ่มกลุ่ม สิบสามจุดแปด ล้านคนจากผู้ถือบัตรเนี่ยได้เงินทุกๆวันศุกร์อาทิตย์ละเจ็ดร้อยนะครับ
อืม
อ่าแล้วก็ไอ้กลุ่มคนละครึ่งเที่ยวด้วยกันเนี่ยก็ได้ทุกๆวันพฤหัส ก็คืองวดแรกเอาไปก่อนเลยวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์เนี่ยบอกว่าเอาไปก่อนงวดแรก
ครับ
สองพัน แล้วที่เหลือเนี่ยจ่ายทุกๆวันพฤหัสพฤหัสละพันบาทนะครับแล้วกลุ่มลงทะเบียนใหม่ก็จะเริ่มจ่ายวันที่สิบแปดเหมือนกันเอาไปงวดแรก
ครับ
สองพัน เหมือนกันแล้วก็งวดต่อๆไปเนี่ยทุกๆวันพฤหัสก็จะจ่ายพัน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 
ครับ
ดูที่เกิดความลักลั่นไหมล่ะ อ่ะฮะ
อืม
มันมันกลายเป็นสองสองมาตรฐานไง
ครับ
มาตรฐานของผู้ถือบัตรเนี่ยได้ครั้งละเจ็ดร้อยทุกวันศุกร์แล้วอีกมาตรฐานหนึ่งเป็นมาตรฐานทุกๆวันพฤหัสได้ครั้งละ
อืม
อืม
พันอ่ะแล้วเรามาดูอันใหม่ อ่าเรารักกันเนี่ยเอ่ออุปโลกชื่อกันแบบได้เก๋ไก๋มากเลยม
อืม
สามสามเรารักกัน
ครับ
ก็ไปเล่นงานบอกว่าเฮ้ยต้องมีห้ามมีเงินในบัญชีเงินฝากตั้งเกินกว่า ห้าแสน บาท ขอโทษนะพี่ทวีภูสุบรรณนี่คุณกำลังทำลายการออมเงินนะถ้าเราใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ใช่ใช่ครับ
เราเก็บหอมรอมริบถึงแม้เราเราจะเงินเดือนน้อยเนี่ยแต่ถ้าเราทำงานกันมาเป็นสิบยี่สิบปีเราจะมีเงินออม ห้าแสน บาทเนี่ยเป็นความผิดเหรอที่จะไม่ได้รับเงินเงินเยียวยา จากจากหลวงในเรื่องของเรารักกันถ้าเรายังทำงานอยู่ เออเรามีเงินเงินฝากในบัญชีเนี่ยห้าแสนบาทเนี่ยถูกตัดสิทธิ์แล้วบอกว่าเอ้ยเออผมเห็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานบอกว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นการเสียสละของของคนที่มีเงินฝากอยู่ในบัญชี ห้าแสน บาทเฮ้ยอันนี้มันมันแฟร์เหรอพี่ทวีแต่พี่ทวีลองลองเฉลยหน่อยสิ
อืม ครับ เอาอย่างนี้คุณศักดิ์ชัยครับ
ครับ
อ่า ผู้ประกันตนในโครงการเรารักกันเนี่ยนะฮะ
เออ
มาตราสามสิบสามนั่นคือว่าคนที่ทำงานที่งานบริษัทอยู่อะไรอยู่
ครับ
ซึ่งกลุ่มนี้เคยโวยวายว่าตัวเองไม่ได้
เออ
นะฮะ และคราวนี้คือคือถึงถึงคิวกลุ่มนี้ละ สี่พัน บาท อาทิตย์ละ หนึ่งพัน สี่สี่สัปดาห์
ครับ อืม
ผมถามว่าผมเห็นด้วยนะฮะ แล้วก็คิดเหมือนกันว่าแล้วคนที่เขาตั้งใจเก็บเงินเก็บทองเขารู้ว่าอนาคตมันไม่แน่นอนเนี่ยเก็บพอไม่ยอมอดอยากมาในขณะที่บางคนอาจจะฟุ้งเฟ้อกินดีอยู่ดีมาตลอดแต่เงินไม่ถึงห้าแสนเนี่ย
เออ เออ ครับ
กลายว่าคนทำดีไม่ได้ดี
เออ
นะฮะ อันนี้อันหนึ่งที่ที่ตั้งข้อสังเกตสองบริษัทเอกชนเนี่ยฮะ
ครับ อืม
เขาทำไมต้องจำกัดล่ะครับว่า มีเงินฝาก ต่ำกว่าห้าแสนลงมา
ครับ
นะทุกคนเสียภาษีหมดทุกคนส่งเงินประกันสังคมหมดเลย
เออ
นะฮะ
ครับ
แต่จะให้เฉพาะพวกนี้แล้วถามว่าสมมติว่าคนที่ไม่มีเงินอยู่
อืม
ถึงห้าแสนแต่เผอิญอยู่บริษัทที่อุตสาหกรรมค่อนข้างดี
ครับ เออ
แล้วจ่ายโบนัสสูงมาตลอดแต่ปีนี้ก็จ่ายอ่ะ
เออ เออ
รถยนต์ยังยังจ่ายทุกวันปีนี้ปีที่ผ่านมาอุตสาหกรรมรถยนต์ยังจ่าย
อะฮะ ครับ เออ
กลายว่าพวกนี้อยู่พวกนี้ได้
ครับ ครับเออ
นะคือคือคือ
ครับ
ไม่ได้ว่าไม่ควรได้นะควรได้แต่ว่าคนอื่นก็ควรได้ด้วย
อืม
นะแล้วมาตราสามสิบสามได้แต่ว่าทำไมมาตราสามสิบเก้าคือคนที่เคยทำงานเอกชนแล้วออกไปทำงานที่อื่นเป็นอยากไปอิสระไปเป็นฟรีแลนซ์
อืม ครับ
แล้วก็ยอมจ่ายตังค์อีกเดือนละสี่ร้อยกว่าบาทเพื่อ
เออ ครับ
ได้สิทธิประกันตนอะไรต่างๆไม่ได้สิทธินี้
ใช่ ใช่
มาตราสี่สิบคือคนที่ทำงานอิสระคนพวกนี้ยิ่งน่าสงสาร
ครับ ใช่
หาเช้ากินค่ำแล้วก็พยายามอยากจะเข้ามาในระบบประกันสังคม
ครับ
คนพวกนี้ไม่ได้
อืม
มาตราสี่สิบเนี่ยควรจะได้มากที่สุด
อืม ครับ
รองลงมาคือมาตราที่สามสิบเก้าคือคนที่ไปเป็นฟรีแลนซ์ต้องออกไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า
ครับ
อืม
นะฮะไม่สามารถทำงานเต็มเวลาได้อย่างเงี้ย
ใช่
ครับ คือผมผมอยากจะบอกว่า
แต่เรากลับหัวกลับหาง ครับผม
มันเหมือนความเฮงซวยของคนที่ทำอยู่ในระบบราชการ
ครับ
ที่ไม่ค่อยรับผิดชอบต่อสารทุกข์สุขดิบของชาวบ้าน
ครับ
คือทำไมคุณไม่วิเคราะห์จากแบบแสดงรายการผู้เสียภาษีเงินได้
ครับ
ว่า ว่าเป็นยังไงล่ะ เอออันนี้ทุกคนต้อง
อืม
ต้องที่มีเงินได้ใช่ไหม ก็ต้องยื่นแบบแสดงรายการ สรรพากรต้องทำหน้าที่ตรงนี้บ้างดิ ไม่ได้ตามรีด เอ่อ รีดนาทาเลนเหมือนกับว่าถอนขนเป็ดอย่างเดียวอะ คุณเวลาคุณดูเนี่ยคนที่เขามีรายได้ไม่เพียงพอที่รายจ่ายเนี่ย เราเคยพูดกันถึงเรื่องของ negative tax ถูกไหมพี่ทวี
ครับ
ใช่ไหมฮะ ถ้าคือว่ามีมาตรฐานการดำรงชีพระดับหนึ่ง ถ้าคนคนนั้นมีรายได้ต่ำกว่ามาตรฐานการดำรงชีพเนี่ย มันต้อง kick back ภาษีให้กับเขา
อืม
วันนี้คุณต้อง ต้องมีนวัตกรรมทางด้าน เอ่อ นโยบายการคลังเข้ามาช่วยด้วย ไม่ใช่สักแต่ว่าอะไรก็ไม่รู้ แล้วไม่เคยสนใจ เอ่อ ความทุกข์ยากของชาวบ้านนะ อ่าฮะ เออ
คือ ถ้ามองไปจริงแล้ว ที่ผ่านมาเราไม่เคยมองในเชิงยุทธศาสตร์นะว่า
ครับ อ่าฮะ
จะดูแลประชาชนอย่างไร
ครับ
จำได้ไหมผมจำได้ว่า
เออ
เคยมีภาคประชาชนเสนอ บำนาญแห่งชาติ
ครับ
นะฮะซึ่งถ้าหากมีตั้งแต่ตรงนั้นแล้วเนี่ยไอ้ลักษณะนี้ไม่เกิดไม่มีปัญหาเพราะว่ามันมีข้อมูลนะฮะ
อืม ฮะ ครับ
มีการดูแลทุกคนอย่างเท่าเทียมกันตลอด
เออ
แต่ก็ถูกกฤษฎีกาตีตกกับซ้ำซ้อนกับประกันสังคม
ครับ อา
นะฮะเหมือนกับเบี้ยที่เราพูดถึง
เป็นอย่าง ครับ
แต่เบี้ยผู้สูงอายุที่มีปัญหาเนี่ย
อืม ครับ
คือคือเราไปชอบไปจำกัดสิทธิ
เออ
ประชาชนนะ
ครับ
ทั้งทั้งที่ มันคนละเรื่อง คนละอย่างอย่างประกันสังคมเขาจ่ายกับรัฐน่ะ
อืม ใช่ๆๆครับ
เขาเงินเขาเองจ่ายรัฐสมทบเนี่ย
อืม
นะแต่ไม่มีอะไรเลยที่รัฐมาดูแลเลย
อ้าว ใช่เอาลองฟัง
นะ
ฟังพี่สุปันอีก อีกสักรอบหนึ่งเป็นยังไงบ้าง
ครับ
อะฮะ ใน ใน ในเรื่อง
คือผมสรุปแบบรวบยอดเลยนะว่ามันมีอยู่สองประเด็นหลักๆคุณศักดิ์ชัยพี่ทวีแล้วก็ท่านผู้ชมมาที่ทำไมนโยบายที่ออกมาดูเหมือนว่าพยายามที่จะช่วยแหละแต่ทำไมยิ่งช่วยยิ่งโดนด่ายิ่ง
ครับ
อืม
ช่วยแล้วทำไมมันยิ่งเห็นความเหลื่อมล้ำแล้วก็ความบกพร่องของกลไกในการจัดการเยอะมากขึ้นผมว่ามันมีอยู่สองสองประเด็นหลักก็คือหนึ่งคิดไม่เป็นแล้วก็ไม่เข้าใจปัญหา
อืม ครับ
อืม
กับสองคุณไม่มีข้อมูลอะไรอยู่ในมือเลยมันเลยนำไปสู่คิดไม่เป็นและไม่เข้าใจปัญหาอย่างที่พี่ทวีพูดอ่ะ
ข้อมูล เออ ครับ
ผู้ที่ประกันตนเองโดยเขาประกันโดยมาตราโดยที่เขามาทำมาทำงานอิสระเนี่ยนะครับอันนี้ต้องต้องดูแลเขาก่อนเนี่ยเพราะเขาไม่มีรายได้ประจำไง
อืม ครับ
ใช่ไหมฮะแต่พอมาพอมาเนี่ยรัฐบาลก็ช่วยเหมือนเหมือนกับแบบเอาเฉพาะผู้ใช้แรงงานก่อนแล้วกันเนี่ยตอนนี้ที่ผมมีเอกสารอยู่ในมือนะ
เออ ครับ
ลดการจ่ายเบี้ยประกันนะครับลดการจ่ายเบี้ยประกันเนี่ย
อืม
เหลือ สามเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลาสามเดือน
อืม
อืม
ใช่ไหมฮะแล้วบอกนี่คือการช่วยเหลือ
อืม มีเงินสมทบ อะฮะ เออ
อ่ะ
ครับ
ผมถามตรงไปตรงมาคุณคิดได้ยังไงว่าคุณช่วยเขาแค่นี้
อืม
คือก็รู้คุณก็รู้อยู่คนที่มีผลกระทบจากเรื่องของโควิด สิบเก้า เนี่ยบางคนมันไม่มีการจ้างงานมันเมื่อไม่มีการจ้างงานมันก็ไม่เกิดรายได้
อา
อืม
ครับ
คุณจะให้เขาจ่ายกี่เปอร์เซ็นต์เขาก็ไม่มีจ่าย
เออ
ใช่ไหม
เออ ใช่
มันก็คือว่าเฮ้ยคุณไม่คุณไม่ต้องจ่ายแล้วคุณคือหนึ่งคุณไม่ต้องจ่ายเข้าสมทบกองทุนประกันสังคมแล้วประกันสังคมเนี่ยก็ต้องจ่ายมาให้เขาซื้อซื้อข้าวซื้อน้ำกินด้วย
อืม
อืม
อืมใช่ครับ
อืม
นี่มันเป็นวิธีคิดง่ายๆเลยนะเมื่อไม่มีการจ้างงานเขาไม่มีรายได้อะแล้วเขาจะเอา
เห็นด้วย
ใช่
ที่ไหนไปจ่าย สามเปอร์เซ็นต์ เขาก็ไม่มี
ใช่ ใช่ นี่ นี่มีแฟนรายการโทร
คือมันเป็นวิธีคิดของกลไกไงคือกลไกรัฐซึ่งซึ่งยังไงคุณก็มีเงินเดือนอยู่แล้วอ่ะ
ครับ นี่มี มี เอ่อ ขาประจำของเรานะบอกว่า
ครับ
เอ่อ ไอ้เราชนะเนี่ยช่วยกลุ่มนายทุนโดยใช้ประชาชนเป็นบ๋อยส่งเงินให้นะ แล้วก็บอกว่าใช้เงินออม ห้าแสน มันทุเรศ
อ่า
แล้วก็บอกว่าบัตรคนจนแต่จนไม่จริงมีเกลื่อนเมืองไปตรวจสอบดูให้แน่ว่าไอ้ใครที่ถือบัตรคนจนแต่จนไม่จริงพวกจนเทียมอ่ะ แล้วไป ไปไล่ เอ่อ ดำเนินการพวกเหล่านี้นะฮะ
อ่า ครับ
เออ นี่ นี่ก็เป็น เป็นทัศนะของคนที่ ที่หวังถึงคืนครับ
คือปัญหาเนี่ย อ่าครับ
เออ
คือผมเห็นด้วยในหลักการนะแต่ในวิธีปฏิบัติในช่วงที่ที่กำลังช่วงที่พอช่วยไปแล้วอะไรแล้วเนี่ยผมถือว่ารัฐต้องไปสังคายนาพวกบัตรคนจนเนี่ย
ครับ ใช่
บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยเคลียร์ให้จบก่อนเพราะว่าถ้าเผื่อกลไกรัฐคิดแบบนี้นะอึกอักก็ผ่านคนผ่านบัตรสวัสดิการรัฐมันง่ายดีไง
ครับ อืม ครับ
ไม่ต้องไปคิดอะไรใหม่
อา
มันก็คือคุณก็ให้เขาผิดซ้ำซ้อนซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำซ้อนแล้วซ้ำแล้วซ้ำเล่าแล้วคุณก็โดนด่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าอยู่แบบเนี้ย
ครับ เออ ครับ
คือผมบอกไงมันมีอยู่สองอย่างก็คือหนึ่งคิดไม่เป็น
อืม
คิดไม่เป็นไม่เข้าใจปัญหา
ครับ อืม
กับไม่มีข้อมูล
ครับ
แต่ถ้าแต่ถ้ามองปัญหาโดยรวมก็คือเป็นด้วยกันทั้งสองเรื่องนี่แหละเพราะไม่มีข้อมูลทำให้คิดไม่เป็นและไม่เข้าใจปัญหาไง
อ่า จริงๆแล้วเนี่ยนะ
คนที่คิดพวกนี้คือข้าราชการซึ่งมีเงินเดือนประจำ
ครับ